คุยเฟื่องเรื่องศัลย์ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องศัลย์นะครับ กับผมครับ นายแพทย์โภคินเพชรหอมครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หมอมีเรื่องราวของอาการกระเพาะอาหารทะลุนะครับ ซึ่งเกิดจากการกินคู่กับยาแก้อักเสบชนิดหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่า เอ็นเซด นั่นเองนะครับ เรื่องราวเป็นอย่างไรครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ ห้า ความเสี่ยงกระเพาะอาหารทะลุเมื่อกินยาแก้อักเสบ ก่อนอื่นนะครับ หมอขอแนะนำก่อนนะครับว่าตัวยาแก้อักเสบเนี้ยที่หมอพูดถึงเนี่ยเป็นยาแก้อักเสบชนิด เอ็นเซด นะครับ โดย เอ็นเซด เนี่ยย่อมาจาก Non-steroidal Anti-inflammatory Drugs นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าสรรพคุณของยา เอ็นเซด เนี่ยครับ มันมีสรรพคุณที่ดีมากเลยนะ ก็คือมีความสามารถในการแก้ปวดและลดการอักเสบนะฮะ แก้ปวดได้ดีมากๆเลยนะ กินเข้าไปปุ๊บ อาการปวดคุณก็คือดีขึ้นเลยทันทีนะครับ แต่ว่าไอ้ข้อเสียของตัว เอ็นเซด เนี่ยครับ มันทำให้ เอ่อ แผล มันทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารนะครับ แล้วโอกาสเกิดแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยมันเพิ่มขึ้นสูงถึง ห้า เท่าเลยทีเดียวเชียวเลยนะครับ ทีนี้ครับตัว เอ็นเซด เนี่ยครับ มันไปทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้อย่างไรนะครับ ก็ตัว เอ็นเซด เนี่ยมันจะทำให้เกิดการลดการสร้างเมือกครับ ซึ่งเมือกตัวนี้เนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการเคลือบกระเพาะอาหารครับ เมื่อเรากินอาหารเข้าไปแล้วกระเพาะอาหารมันหลั่งกรดออกมาเนี่ยครับ เมือกมันจะทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยมันไม่โดนกรดมันกัดใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้เนี่ยพอกิน เอ็นเซด เนี่ยเมือกมันน้อยลงฮะ กรดที่มันหลั่งออกมาเพื่อย่อยอาหารมันก็เลยย่อยผนังกระเพาะในอาหารไปด้วยครับ ก็ทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารนั่นเองนะครับ นี่ครับเรามาดูกันนะครับว่า ห้า ความเสี่ยงเนี่ยที่มันจะเกิดแผลในกระเพาะอาหารหรือกระเพาะอาหารทะลุเนี่ยครับเมื่อคุณกินยาประเภทแก้อักเสบประเภท เอ็นเซด นะครับ สำหรับความเสี่ยงแรกครับก็คือคุณมีอายุมากกว่า หกสิบ ปีนะครับ ถ้าหากว่าคุณมีอายุมากกว่า หกสิบ ปีเนี่ยกระเพาะอาหารผนังของคุณเนี่ยมันจะบางกว่าปกตินะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณกิน เอ็นเซด เข้าไปเนี่ยกระเพาะอาหารคุณก็ทะลุได้ง่ายนะครับ สำหรับ เอ่อ ความเสี่ยงที่สองนะครับ ก็คือคุณเคยมีประวัติเรื่องของแผลในกระเพาะอาหารอยู่แล้วนะฮะ ก็ซึ่งแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยมันก็ทำให้ตัวผนังบริเวณที่เป็นแผลเนี่ยครับมันบางใช่ไหมครับ พอคุณกิน เอ็นเซด เข้าไปปั๊บ ไอ้ตัวแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยมันก็จะทะลุได้นะครับ สำหรับ อ่า ความเสี่ยงที่สามนะครับ เป็นเรื่องของการกินคู่กับยาสเตียรอยด์นะครับ ตัวยาสเตียรอยด์เนี่ยมันก็มีผลข้างเคียงในการลดตัว เอ่อ เมือกอยู่แล้วนะครับ เมื่อคุณกินคู่กับยาแก้อักเสบประเภท เอ็นเซด เนี่ยครับ มันก็จะทำให้กระเพาะอาหารคุณทะลุนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นครับ ความเสี่ยงที่สี่ครับ ก็คือคุณต้องกินยาละลายลิ่มเลือดอยู่แล้วครับ ตัว เอ็นเซด เนี่ยครับกับยาละลายลิ่มเลือดครับ มันเป็นยากลุ่มเดียวกันครับ มันก็เลยออกฤทธิ์คู่กันครับ ทำให้ผนังกระเพาะคุณบางลงนะครับ แล้วก็กระเพาะคุณก็ทะลุนั่นเองนะครับ และอย่างสุดท้ายครับก็คือถ้าหากว่าคุณต้องกินในผู้ป่วยบางท่านครับอาจจะต้องกินยา เอ็นเสด เนี่ยในปริมาณที่สูงนะครับเพื่อรักษาโรคบางชนิดนะครับอย่างเช่นพวกรูมาตอยด์หรือพวกไขข้ออักเสบอะไรอย่างงี้นะครับซึ่งมันจะต้องกินยาตัวแก้อักเสบในในปริมาณที่โดสที่สูงกว่าคนปกติในในระยะเวลานานนะครับซึ่งทำให้พอตัวยาเนี่ยปริมาณโดสสูงเนี่ยตัวผนังมันก็จะบางลงนะครับเมือกก็น้อยลงนะครับมันก็ทำให้กระเพาะอาหารทะลุได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับอาอาอาการของอากระเพาะอาหารทะลุเนี่ยครับมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็ถ้าหากว่าคุณมีอาการเอ่อปวดท้องทั่วท้องนะครับเป็นอย่างมากนะครับปวดขึ้นมาทันทีนะครับอันเนี้ยครับให้สังเกตนะครับเป็นอาการของกระเพาะอาหารทะลุนะครับเพราะว่าตัวผนังกระเพาะอาหารเนี่ยครับพอมันบางถึงจุดหนึ่งครับมันก็จะทะลุใช่ไหมครับก็นึกถึงเหมือนลูกโป่งมันแตกนะครับพอลูกโป่งมันแตกเสร็จปั๊บเนี่ยครับไอ้ตัวลมที่มันอยู่ข้างในหรือกระเพาะอาหารเนี่ยถ้าหากว่าในตัวกระเพาะอาหารเนี่ยมันก็จะมีกรดใช่ไหมครับกรดมันก็จะไหลออกมาครับแล้วแทนที่กรดเนี่ยมันจะย่อยอาหารมันก็ย่อยลำไส้คุณครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะปวดท้องทั่วท้องเป็นอย่างมากทันทีทนไม่ไหวเลยนะครับ และถ้าหากว่ากดที่ท้องเนี่ยครับท้องมันจะแข็งนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยครับมันเกร็งนะครับแข็งระดับเขาเรียกว่าแข็งเป็นกระดานเลยนะครับคุณกดไม่ลงนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเกร็งจากกรดที่มันกัดกระเพาะเอ๊ยกรดในกระเพาะเนี่ยเอามากัดตัวช่องท้องนะครับอวัยวะต่างๆในช่องท้องนั่นเองครับ ถ้าหากว่าไม่ดูแลรักษานะครับหรือรักษาไม่ทันท่วงทีจะปิดไอ้รูที่มันทะลุไม่ทันนะครับก็จะเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดเอ่อจนทำให้คุณเสียชีวิตได้นั่นเองนะครับ ก็มาสรุปกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องของความเสี่ยงในการที่จะกระเพาะอาหารทะลุนะครับเมื่อคุณกินยาแก้อักเสบนะครับก็มีอยู่ห้าข้อด้วยกันนะครับนั่นก็คือหนึ่งครับเอ่อคุณมีอายุมากกว่าหกสิบปีนะครับสองครับคุณมีเรื่องของแผลในกระเพาะอาหารมาก่อนนะครับสามครับคุณกินยาแก้อักเสบพวกนี้เนี่ยคู่กับยาสเตียรอยด์นะครับสี่ครับคุณเอ่อกินคู่กับยาละลายลิ่มเลือดนะครับแล้วก็ห้าครับคุณจำเป็นต้องกินยาแก้อักเสบกลุ่ม เอ็นเสด เนี่ยในปริมาณโดสที่สูงกว่าคนปกติทั่วไปนะครับถ้าหากว่าคุณมีความเสี่ยงห้าความเสี่ยงนี้ครับคุณจะต้องปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อใช้ยานะครับไม่งั้นกระเพาะอาหารคุณจะทะลุแล้วคุณก็จะเสียชีวิตนั่นเองนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรู้เรื่องของการกินเอ่อความเสี่ยงใช่ไหมครับว่าการกินยาแก้อักเสบบางชนิดเนี่ยครับอย่างเช่น เอ็นเสด เนี่ยครับถ้าหากว่าคุณไม่ได้รับการปรึกษาจากแพทย์นะครับคุณก็อาจจะมีอาการกระเพาะอาหารทะลุจนถึงจนจนจนมีอาการเอ่อติดเชื้อในกระแสเลือดและสุดท้ายคุณก็เสียชีวิตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับการใช้ยาครับจำเป็นต้องปรึกษาแพทย์นะครับถ้าหากว่าคุณไปซื้อยากินเองหรือว่าไปซื้อยาเอ่อตามร้านขายยาตามเอ่อ ผีบอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะทำให้คุณมีภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายจนถึงชีวิตได้เลยนะครับ ก็ถ้าหากว่าคุณชอบความรู้ที่หมอให้นะครับและรู้สึกว่าความรู้เหล่านี้เนี่ยเป็นประโยชน์นะครับรบกวนนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับแชร์ความรู้เหล่านี้ครับให้กับคนที่คุณรักนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไปดูแลตัวเองนะครับแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้ครับก็รายการคุยเฟื่องเรื่องศัลย์จบเพียงเท่านี้นะฮะใน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ